สวัสดีครับทุกท่านผมอภิวัฒน์ทัศนกิตินะครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับ เนื่องจากผมไม่สบายนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของ A Look Back นะครับ เนื่องจากว่านะครับในวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับในปี 2014 นะครับ เป็นวันครบรอบ 10 ปีของFacebook นั่นเองนะครับ เป็นวันครบรอบ 10 ปีของ www.facebook.com เนี่ยนะครับ หลังจากที่ Facebook เนี่ยได้เปิดตัวครั้งแรกเลยเนี่ยเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2004 นะครับ ทั้งนี้เองเนี่ยนาย mark zuckerberg นะครับ ซึ่งก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็น CEO ของ Facebook นั่นเองนะครับ ได้เปิดตัวฟังก์ชันใหม่ที่ชื่อว่า A Look Back นะครับ เพื่อให้สมาชิกทุกคนได้ย้อน วันวานเก่าๆนะครับ เพื่อเป็นการ ฉลองครบรอบ 10 ปีอะไรประมาณนี้ นะครับ ซึ่งใน A Look Back เนี่ยจะแสดงอะไรให้เราเห็นบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ ใน A Look Back เนี่ยก็จะ แสดงเป็น คล้ายๆเป็นวิดีโอเป็น สไลด์ Presentation อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมี แสดง ภาพเรื่องราวต่างๆนะครับ ว่าคุณเริ่มเล่น Facebook ในปีไหนนะครับแล้วเรื่องที่โพสต์เรื่องแรกคืออะไรนะครับ รูปที่ถูกกดไลค์มากที่สุดคือรูปไหน นะครับ รูปที่ถูกแชร์มากที่สุดคือรูปใดนะครับ และสุดท้ายเลยนะครับ ช่วงเวลาสุดฮิตอื่นที่เราได้กระทำบน Facebook นะครับ ซึ่งตัว A Look Back เนี่ยนะครับเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นที่ฮือฮากันมากเลยในโลก social network ในขณะนี้นะครับ โอเคครับ ผมจะมาสอนทุกท่านนะครับในการ ดู A Look Back ของเรานะครับ ซึ่งผม หาแรกๆเนี่ยหาอยู่นานเหมือนกันนะครับ ที่จริงมันก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ท่านนะครับเข้า www.facebook.com เข้าไปนะครับ จากนั้นให้ล็อกอิน Account ของท่านนะครับ เมื่อพิมพ์ username กับ password เข้าไปแล้วนะครับ คลิกเข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นนะครับ ตรง ท้าย URL นะครับ ให้พิมพ์คำว่า look back เข้าไปนะครับ พิมพ์ slash นะครับ จากนั้นตามด้วยคำว่า look back นะครับ กด enter นะครับ โอเค จากนั้นก็ได้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันสุดฮิตณขณะนี้นะครับ โอเคครับ พอแล้วนะครับ ซึ่งผมหวังว่าสิ่งที่ผมได้สอนไปคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมและรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ